สวัสดีครับพี่นี่ครับปั๊มน้ำครับขอโทษทีนะครับพอดีเพิ่งจะเปิดร้านวันนี้ นี่ปั๊มน้ำเก่าญี่ปุ่นเนี่ยมีเยอะเลย นี่นะครับนี่เป็นกองเลย สวยๆเลย พร้อมใช้นะครับเห็นอย่างนี้คือพร้อมใช้งานนะครับเห็นกองกองทับกันเนี่ย นะครับอ้าวเดี๋ยวผมจะพามาดูสวยๆแล้วแต่พี่เลือกเลย เอาเป็นตระกูลมิตซูก็ดี นี่รุ่นใหม่ๆนี่นะครับมิตซู โอ เอช วี ฝากองนี่ผมเอาให้ อันนี้เครื่องยนต์หกแรงอ่าตัวนี้เครื่องยนต์หกแรงนะครับ นี่ สองนิ้ว นะครับท่อสองนิ้ว ตัวนี้ก็ดีสวย นะครับหลายเยอะแยะเป็นกองทับกันไว้อยู่ที่สมๆกันไว้อยู่ นะครับแล้วก็จะมีเป็นแบบพวกนี้ นี่สวยทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยรุ่นใหม่ๆมิซูนี่คูโบต้ารุ่นใหม่ๆ นะครับ นี่ใหม่กิ๊บเลยตัวนี้ ตัวนี้แค่นิ้วครึ่งนี่ใหม่กิ๊บเลย นะครับ โอเคนะครับ นี่มันทับทับกันไว้อยู่